Hi สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคน TV Woman แย่แล้ว TV Woman กำลังติดเกาะเอ้ยไม่ใช่สิ TV Woman นะครับกำลังอยู่ท่ามกลางทะเลบนเรือยักษ์โอ้โหณตอนนี้นะครับทุกคนมองไปทางไหนก็เจอแต่น้ำน้ำน้ำแล้วก็น้ำนะครับมีแต่ทะเลทั้งนั้นเลย ดังนั้นนะครับ TV Woman ก็จะมาเอาชีวิตรอดบนเรือนี้นะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราจะสร้างโจทย์ให้กับ TV Woman นะครับนั่นก็คือ skibidi นะครับก็จะขึ้นมาบุกเรืออยู่ไหน skibidi เอ่ยเอา skibidi ขึ้นมาบุกเรือหน่อยแล้วกันนะทุกคน <laughs> ก็จะเป็นเดี๋ยวเอาเป็น skibidi อันนี้แล้วกันนะทุกคนเอาจึ๊บนี่เอาจึ๊บ ฉันหิวเพื่อนบนนี้มีอะไรกินบ้างใครก็ได้ช่วยฉันหน่อยฉันหิว ผมก็เอา skibidi ไอ G-Man นี้แล้วกันนะทุกคนนี่ มาเจอกับ skibidi เฮ้ยไม่ใช่ดิมาเจอกับ TV Woman หน่อยแล้วกันนะครับจึ๊บเดี๋ยวผมขอสร้างอีกหนึ่งร่างแล้วกันนะทุกคนมา TV Woman ไปจัดการมันเลยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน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  เอาร่างนี้ลองดูก่อนนะครับว่าจะชนะหรือไม่สู้เขามาเราดูครับว่าระหว่าง Skibidi Toilet เจอกับ TV Woman นะครับน้องๆคิดว่าใครจะชนะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลยได้เวลาแล้วนะครับมาดูกันเลย3 2 1 let's go วิ่ง1 ต่อ 3ฉันมาฉันไหวนะสบายมากเลยไอ้ปัว skibidi พวกนี้เอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงเตะเตะเตะโอ้ยมาช่วยฉันหน่อยทีวีมาช่วยฉันหน่อยทีวีแม่นี่เอ้ยเอ้ย snipe ไปหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้นี่โดนยิงเหรอเอ้ยยังไง เอ้ยเอ้ยไม่น่าไหวนะครับโอ้โห TV Woman ไม่ไหวนะครับทุกคนโอ้โหโหดเกินนะลุงงั้นเอานินจาเคมิล่ามาล้างแค้นละกันนะฮะนินจาแคมิราออกมาหน่อยช้อนมาล้างแค้นแล้วใครทำแฟนฉันแกใช่ไหมแกทำไมทำแฟนฉันนี่ยังไงล่ะเอ้ยเอามาตีเลยเพื่อนตีเลยตีมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงล่ะยังไงล่ะนี่ตีตี โอ้สบายมาก1 ต่อ 3จะบอกแกน่าจะไปสู้ฉันมากกว่าเอ้ยอะไรกันเนี่ยฉันสู้แกไม่ได้หรอกนี่เจอพลังทำไปต่อฉันละกันโอ้โหนึกว่าจะไหวนะครับไม่ไหวนะฮะสำหรับนินจาแคมิล่านะฮะ ในรอบนี้นะครับทุกคนผมขอนี่เอา skibidi เครื่องบินมาแล้วกันให้ทุกคนเรามาดูกันนะครับว่า skibidi เครื่องบินนี้จะสามารถเอาชนะแก๊งของ TV Woman ได้หรือไม่นะครับ TV Woman ในรอบนี้ผมก็จะเอาเป็น TV Woman นี่เลยนะครับร่างนี้โหดสุดๆเลยนะครับทุกคนเอาจืบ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 นี่ทั้งหมดน่าจะประมาณ 5 ตัวเลยนะทุกคนมาดูกันนะครับว่าระหว่าง TV Woman 5 ตัวเจอกับ skibidi toilet เครื่องบินนะครับทุกคนน้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้นะครับทุกคนคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลย ระหว่าง skibidi toilet กับ TV Woman ใครจะชนะคอมเมนต์มา ให้เวลาคอมเมนต์3วิ3 2 1เรามาดูเลยนะครับว่าใครจะชนะ Let's go มาด้วยยิงดิยิงพวกเราเปิดระเบิดยิงมาสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตูมนี่งั้นเจอ ulti ฉันไปละกันนี่ยังไง ulti เอ้ยยังไม่เปิด ulti นี่หว่าแกจะวิ่งไปไหนไอ้พวก skibidi มาเดี๋ยวนี้มานี่เฮ้ยพวกเราติดนี่หว่าเฮ้ยเราติดแล้วทุกคนวิ่งไม่ไปอ่ะ มานี่หน่อยเพื่อนลงมาลงมาหน่อยลงมานี่ยังไงล่ะเจอ ulti ฉันเป็นไงล่ะยังไงไหวไหมพวกเองยังไง เฮ้ยตายจะหมดเลยเหรอตกน้ำหมดเลย ทุกคนมันตกน้ำลงไปแล้วว่าอยู่ไหนอะเฮ้ยหายมืดมืดโอ้โห ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคน สงสัยน่าจะตายหมดแล้วทุกคนโอ้โหไม่เหลือเฮ้ยเป็นไรเนี่ย TV Woman เข้าไปในนี้เลยเข้าไปในนี้ได้นะเพื่อนเข้าไปได้ ในนี้มีอะไรบ้างผมลองกดปุ่มนี้หน่อยนะฮะปุ่มนี้ปุ่มอะไรเอ่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปุ่มอะไรเนี่ย จึ๊บจึ๊บเกิดอะไรขึ้นไหม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพื่อนเดี๋ยวขอดูหน่อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปุ่มนี้อ่ะก็ถือว่าใช้อะไรไม่ได้นะครับทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวผมขอสร้างทีมมาสร้างทีมต่อสู้กันใหม่รอบเลยนะครับทุกคนมาต้องมาเจอกับแก๊งไททันหน่อยละกันนะฮะก็จะเป็น ไททัน อาจึ๊บอ้าวจะเพิ่งไปเพื่อน อาจึ๊บปรสิตนะครับทุกคน speakerman มาเจอกับแก๊งไททัน skibidi toilet หน่อยละกันนะฮะไอเอานี้มาก่อนนะครับแก๊ง skibidi เจอกับแคมเมล่าหน่อยละกันก็จะมีจีแมนนะครับทุกคนมาเอาแก๊งจีแมนมาหน่อยเอาจีแมนมาหน่อยละกันนะครับแล้วก็ skibidi toilet สะกดจิตนะฮะ อยู่ด้านหน้านี้ จึ๊บนี่มาส่วนคู่ต่อสู้ของพวกนายนะเปื่อนนั่นก็คือ อาจึ๊บอาจึ๊บTV Woman นี่เลยครับจึ๊บนี่แล้วก็เอาเป็น อัปเกรด cameraman มาช่วยแล้วกันนะฮะทุกคน cameraman อยู่ไหนเพื่อนมาเอาจึ๊บนี่มาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือไม่นะครับทุกคนน้องคิดว่าใครจะชนะนะครับระหว่างทีมของ อัปเกรด cameraman นะครับต่อสู้กับทีมของ skibidi toilet ใครจะชนะคอมเมนต์มา โอเคเมื่อน้องๆคอมเมนต์ไปแล้วเรามาดูเฉลยกันเลยว่าใครจะคือผู้ชนะเริ่มต่อสู้ได้ฉันสามารถสะกดจิตแกได้แล้วฉันก็สะกดจิตแกให้แกตกลงไปในน้ำซะแล้วแกจงอย่าได้ขึ้นมาโอ้ยไม่นะฉันตกน้ำจะไม่น้ำไม่เป็นโอ้โหตกน้ำเรียบร้อยนี่อันนี้ก็ลงน้ำไปเลยเพื่อนลงน้ำไปเลยยังไงล่ะเฮ้ยแต่ตอนนี้นะครับที่ยูไม่โดนสะกดจิตอยู่เอ้ยจะโดนสะกดจิตอะไรวะเนี่ยฉันร้อนแกทำอะไรฉันไอ้พวก skibidi ไอ้พวกนี้เอาเอ้ยเอ้ยโอ้ย ulti โอ้โห ulti ของ skibidi สะกดจิตโคตรโหดนะครับเอาจีแมนมาจากไหนเพื่อนจีแมนจีแมนมา จีแมนมาจากไหนเพื่อนโอ้ย ยังไงครับเนี่ยโอ้โหดูเหมือนว่าตกน้ำกันไปหมดแล้ว มาในรอบนี้เรามาเจอกับปรสิต speakerman หน่อยละกันนะครับทุกคนมาแล้วก็จะเป็นปรสิต TV Man นะฮะทุกคนมาเอามาหน่อยเพื่อนอยู่ไหนปรสิต TV Man อาจืบนี่ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ปรสิต cameraman นะฮะอาจืบนี่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ คู่ต่อสู้ของพวกนายนั่นเหรอเพื่อนนั่นก็คือนี่เลยนะครับก็จะเป็นอัปเกรด cameraman อัปเกรด speakerman แล้วก็ ร่างของอัปเกรด TV Man นี้เหมือนกันเลยนะครับทุกคนน้องๆคิดว่าทีมไหนจะชนะนะครับ ระหว่างทีมของแก๊ง cameraman นะครับทุกคนแล้วก็แก๊งของ skibidi ปรสิตน้องๆคิดว่าใครจะชนะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคน ให้เวลาคอมเมนต์3วิ โอเคเมื่อน้องๆคอมเมนต์แล้วเรามาดูเฉลยกันเลยใครจะคือผู้ชนะศึกครั้งนี้3 2 1เริ่มได้อ๋อเปิดดู ulti ทั้งแสงทั้งอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โห ulti เยอะแยะมากเลยนะครับ TV Man ก็เฮ้ยเปิดแสงจะเปิดแสงโอ้ฉันแสบตานี่มันทั้งแสง ทั้งเอฟเฟกต์อะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ฉันร้อนไปหมดแล้วนี่มันแสงอะไรวะเนี่ยโอ้บ้าไปแล้วยังไงเฮ้ยตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า G-Man Skibidi เหมือนจะไม่ไหวนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับเฮ้ยโอ้ตายโคตรง่ายเลยนะครับทีมชนะนะครับโอ้โห ulti ค้าง ulti ค้างเฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โหอันนี้น่าจะเป็น ulti ค้างนะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย ulti ค้าง โดนน่าจะโดนเพราะว่าโดนฝั่งของทีวีนะทุกคน จึ๊บ และในรอบนี้นะครับทุกคนผมก็ได้เชิญนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นไททัน TV Woman นะฮะทุกคนแล้วก็เอา TV Woman ตัวเล็กมาด้วยมาดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถเอาชนะทีมของ skibidi ปรสิตได้หรือไม่นะครับมาคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็คือเป็น skibidi toilet ปรสิตนะครับนั่นคือปรสิต speakerman นะครับอาทึบนี้ปรสิต speakerman นั่นก็คือ3ตัวเลยนะครับแล้วก็ปรสิตแคมิล่าและปรสิตเอฟซีดีทีวีแล้วก็ cameraman นะทุกคน มาน้องๆคิดว่าแก๊งปรสิตปะทะกับแก๊งของทีมบูเมนนะครับใครจะคือผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้คอมเมนต์มา โอเคครับเมื่อทุกคนคอมเมนต์มาแล้วเราดูกันเลยครับว่าใครจะคือผู้ชนะ 3 2 1 let's go ฉันขอเปิด ulti ก่อนละกันฉันน่าจะได้เปรียบยังไงล่ะเฮ้ยฉันโดนแช่แข็งโอ้ยฉันแสบตาเหลือเกินโอ้ไม่นะฉันไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ฉันโดนอะไรวะเนี่ยโอ้ยฉันแสบฉันร้อนเหลือเกินใครก็ได้ช่วยฉันทีโอ้ย TV Man ตายไปก่อนเพื่อนเลยครับตามมาด้วยเฮ้ย speakerman แล้วก็โอ้สรุปแล้วนะทุกคน น่าจะไม่รอดทุกตัวเลยนะครับโอ้โหตายไปจนหมดเลยเอ้ยไม่รอดเลยเหรอเนี่ยอะไรครับเนี่ยพลังนี้ทำไมโหดจังเลยนะฮะของ TV Woman โคตรแรงเลยนะครับลองเพิ่มอีกรอบหนึ่งหน่อย ใครจัดการฉันเอ้ยยืนนิ่งเฉยเลยยืนนิ่งเฉยเลยเพิ่มหน่อยเพิ่มมาช่วยหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเพื่อนติดอะไรวะเนี่ยติดฉันติดเพื่อน ทีฉันเปิด ulti บ้างแล้วเนาะทีนี้ได้เวลาฉันเปิด ulti แล้วยังไงล่ะเปิด ulti กลับคืนโอ้โหเปิด ulti คืนนะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยนะครับทีวีไม่น่าจะไม่อยู่แล้ว